สวัสดีค่ะพบรักทาโร่พี่เดนในคลิปนี้เราจะมาในข้อที่ว่า ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่เขาคิดถึงคุณเรื่องอะไรนะเพียงว่ามาเลือกสี่กองเช่นเคยกองแรก กอริลล่าน้อยกองที่สองเสือน้อยกองที่สามม้าน้อยกองที่สี่ยีราฟน้อยนะส่งพลังงานของคุณมาเลือกกองไพ่ที่คุณชอบนะกองที่หนึ่งเรามาดูกัน กอริลล่าน้อยนะใครกำลังคิดถึงคุณอยู่และเขาคิดถึงคุณเรื่องอะไรขอดูความสัมพันธ์หน่อยนะจ๊ะ ว่าเป็นความสัมพันธ์ลักษณะอย่างไรเอ่ย New Love เป็นรักครั้งใหม่นะจ๊ะใครยังไม่เคยมีความรักจะเป็นรักครั้งใหม่นะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคนเก่าหรือเปล่าเพราะว่าความรู้สึกของกองนี้เหมือนกับเคยรู้จักแล้วเลยอะ เหมือนเคยเข้าไปทำความรู้จักแล้วแต่ด้วยความที่ตัวคุณตัวเขายังมีในเรื่องของความไม่พร้อมนะคะอาจจะยังเรียนหนังสืออยู่ยังทำงานอยู่นะยังไม่พร้อมอยากสร้างครอบครัวนะคะก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มัน ห่างหายกันไปก็ได้นะคะแต่อาจจะเป็นการที่จะมีโอกาสกลับมาเจอกันใหม่เนาะเป็นความรักครั้งใหม่ในรูปแบบใหม่นะคะ อาจจะเป็นการที่แบบตัวเขาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วจากที่เคยปฏิเสธคุณตอนนี้ก็จะอ้าแขนรับคุณแล้วเรามาดูซิว่าเขาคนนั้นเป็นใครใครกำลังคิดถึงคุณนะคะ ใช่คนนั้นหรือเปล่าคนที่ปฏิเสธคุณ คนที่เขาไม่สนใจคุณมาดูซิ ใช่ไหม เห็นไหมห้าคาถา นะมีความที่บอกว่า เออนะตัวคุณตัวเขามีความแตกต่างกันนะที่อยู่ที่อาศัยอาชีพการงาน อายุด้วยก็ได้นะคะฐานะด้วยก็ได้ แล้วก็รู้สึกว่า ไปคบไปคุยนะไปสานสัมพันธ์ไปชอบไปรัก นะคะไปปิ๊งปังกับคนที่เขาเหมือนอกหักผิดหวังเสียใจมานะแล้วเขาก็อยากจะโฟกัสที่ชีวิตของตัวเขาเองนะอยากจะตั้งใจเรียนหนังสืออยากจะทำงานเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวเขาไม่ได้สนใจความรักแต่ส่วนตัวคุณนั้นนะคะมีความรู้สึกเป็นเมตตาจิตนะคะไปพิศวาสเขานะเกินเบอร์นะมีความที่ใช้ในเรื่องของอาชีพการงานนะเข้าไปพัวพันโนเนียเขานะไปอ้อยสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะพลังงานของคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะเป็นคนที่แบบเออนะคะอยากจะมีความรักอะ แต่นั้นไปรักไปชอบนะไปสนใจไอ้คนที่เขาไม่พร้อมไงไปตกหลุมรักเขานะเพราะว่าเออก็เป็นสเปคของเราอะเราชอบอะเนาะนะเราเคยเราเหมือนเราเคยมีความรู้สึกที่แบบผูกพันกับเขาหรือว่าลองลองโปรยเสน่ห์ลองจีบดูซินะคะแล้วก็จีบผ่านโซเชียลด้วยนะความสัมพันธ์ก็อาจจะเหมือนกับเออไม่ค่อยที่จะลึกซึ้งเท่าไหร่นะมีระยะทางมีความห่างไกลนะคะไปจีบเขาเนี่ยก็ใช่ว่าเขาจะต้อนรับนะเขาคุยบ้างไม่คุยบ้างนะตอบแชทบ้างไม่ตอบแชทบ้าง นะแต่ในใจของคุณก็ไม่รู้หรอกว่าเออเหมือนเขาทำเหมือนชอบคุณ นะ แล้วคุณก็ชอบเขามากนะคุณก็มีความหวังอยู่นะคะมาดูซิลักษณะของคนคนนี้เป็นคนเก่าใช่ไหมคนที่เขาปฏิเสธคุณนะคะมาดูซิว่า เขาคิดถึงคุณเพราะอะไรในเมื่อครั้งแรกเขาปฏิเสธไม่สนใจใยดีคุณไม่อยากจะคุยกับคุณนะไม่อยากจะมีความรักอยากจะทำงานอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ คือตอบแชทอะนะคะตอบสั้นๆไม่อยากจะคุยอารมณ์นี้ เขาคิดถึงคุณเรื่องอะไร นะคะ อัศวินโอ้ Page of Swords นะคะ เด็กดาบ เขาคิดถึงคุณ ว่า มีความสงสัยนะคะ ถ้าเขามาส่องดูคุณเนี่ย เขารู้สึกว่า อดีต ถ้ามันเป็นพฤติกรรมที่เขาทำกับคุณไม่น่ารัก เขารู้สึกสับสนอะเฮ้ย คุณจะโกรธไหมอารมณ์เนี่ยนะคะ คุณจะเกลียดเขาไหม ดูสินะคะ มาส่องคุณตอนนี้รู้สึกโปรไฟล์คุณดีคุณสวยอะ คุณเป็นผู้หญิงสวย หรือว่าคุณเป็นผู้ชายที่แบบ perfect อะนะมีความมั่นคงในชีวิตอาจจะเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายแต่ว่าคือมั่งคั่งร่ำรวยมีชื่อเสียงอะไรเนี้ยอาชีพของคุณก็อาจจะเหมือนกับว่าเออมีคนรู้จักมากหน้าหลายตานะคะทำงานโดยใช้การพูดนะเป็นเทรนเนอร์อะไรนี้ก็ได้เป็นยูทูบเบอร์อะไรนี้ก็ได้นะคะเป็นหมอดูนะใช้คำพูดคำเจรจา นะคะคารมคมคายแล้วก็เป็นคนที่แบบดูแลตัวเองได้การเงินการงานมีความมั่นคงนะคะดูสนุกสนานดูมีความสุขอ่ะการที่เขามาส่องมาเห็นคุณเหมือนกับว่าเออคุณกำลังจะสนุกนะคะหรือว่าทำงานแล้วมีความสุขทำงานแล้วมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะอารมณ์เนี้ยเลยเขารู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ย เขาปฏิเสธคนที่โปรไฟล์ดีแบบนี้อย่างคุณได้ไงเนี่ยนะคะทำไมเขาไม่สนใจคุณล่ะอารมณ์นี้เลยอะนะก็เลยมีความรู้สึกเสียดายนิดๆว่าเออ ทำไมถึงไม่ชอบคุณนะคะมาดูซิว่า แนวโน้มอนาคตของคุณและเขาเป็นอย่างไร แนวโน้มอนาคต มันมีในเรื่องของระยะทางความห่างไกลนะมีในเรื่องของความ ความรู้สึก นะคะ ที่มันเหมือนกับว่าตัวคุณตัวเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะ เจอกันอีกหรือว่าคุยกันอีกนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าในความรู้สึกตรงเนี้ยนะที่มันเป็นแปดดาบเนี่ยนะคะมันมีความกลัวอะไรบางอย่างของเขาคนนั้นอะนะที่ไม่กล้าคุยกับคุณ นะไม่กล้าพูดกับคุณไม่กล้าเข้าหาคุณนะเพราะว่าอดีตเขาอาจจะทำพฤติกรรมที่ไม่น่ารักกับคุณนะคะมีความเสียใจนะว่าเออก็มันทำไปแล้วมันผิดไปแล้วนะคะทำพฤติกรรมแบบนั้นไปแล้วไม่น่ารักก็รู้แหละนะคะด้วยความอีโก้ด้วยความคิดน้อยของเขาด้วยก็ได้นะแต่ที่ไหนได้เขาอะชอบคุณนะ แต่ด้วยความที่เขาแบบ อาจจะเหมือนโกรธอะไรมาโมโหอะไรมาไม่พอใจอะไรมาเนี่ยนะคะหรือว่าผิดหวังอะไรมาเนี่ยนะคะยังมีความคิดที่มันเหมือนไม่พร้อมจะมีความรักอะนะคะก็เลยทำให้ตัวเขา ไม่อยากจะคุยกับใครนะคะอืม แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขามีความรู้สึกเหมือนสนใจคุณแหละ แนวโน้มอนาคตของคุณและเขานะคะจะได้สานสัมพันธ์กันไหมจะได้กลับมาคุยกันไหม เหมือนเขามาส่องดูคุณโอ้โหนะคะอยากจะขอโอกาสเลยแหละจะบอกให้ นะเจ็ดดาบก็ไม่รู้ว่า เหมือนกับมาด้วยใจจริงหรือเปล่านะ The Magician เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าอยากจะมีปาฏิหาริย์นะอยากจะเหมือนกับให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณยังรักแล้วก็รู้สึกดีกับเขาอยู่นะคะคือเสียดายคุณอะกลับมาครั้งนี้ก็ก็เหมือนกับว่าอุ้ยเสียใจจริงๆนะที่ปฏิเสธคุณไปก็ไม่รู้ว่าคุณยังรักเขาหรือว่ายังคิดถึงเขาหรือว่ายังเหมือนกับอยากจะได้เขาอยู่หรือเปล่าอารมณ์นี้นะอารมณ์ที่เพิ่งจะเพิ่งตื่นอะนะคะตอนนี้คือตอนนั้นงอแงไงตอนนี้คือเหมือนกับว่าเอออยากจะมีแฟนแล้วนะอยากจะมีคนรักแล้วนะคะตอนนั้นคืออาจจะโกรธหรือว่าอาจจะโมโหอะไรสักอย่างนึงอาจจะไม่สนใจความรักอาจจะเหมือนกับรู้สึกว่าปฏิเสธทุกคนบนโลกนี้นะเออตอนนี้คืออยากจะมีแฟนแล้วนะคะก็กลับมาส่องมาดูคุณ ก็ประมาณที่แบบจะสมน้ำหน้านิดๆนะเพราะว่าเออตอนนั้นปฏิเสธเราดีนักใช่ไหมนะคะ มาดูอนาคตความรักความสัมพันธ์คุณและเขาจะเป็นอย่างไร ฮันนีมูนนะมีโอกาสไปเจอกันอยู่นะมีความรู้สึกผูกพันนะคะคิดถึงกันแล้วก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบมันออกมาจากความรู้สึกจริงๆนะคะตัวเขาตัวคุณอาจจะมีในเรื่องของเป้าหมายในชีวิตที่จะต้องทำ นะแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ตรงนี้มันมันมีโอกาสที่จะเหมือนกับมาพูดมาคุยมาเคลียร์มาทำความรู้จักมาเหมือนกับ เออ แสดงออกถึงความรู้สึกที่มัน หวานซึ้งอะนะคะมาง้อมาขอคืนดีได้อารมณ์เนี้ยนะเชื่อว่าถ้าแบบคุณไม่มีใครคุณโสดเนี่ยคุณก็อาจจะ อภัยให้กับเขาก็ได้นะมาดูลัคนาราศีคุณและเขาสี สกอร์ปิโอราศีพิจิกชาวธาตุน้ำ เมอร์คิวรีคนที่เกิดในวันพุธชาวธาตุน้ำนะวีนัสราศีพฤษภราศีตุล อควาเรียสราศีกุมชาวธาตุลมวันที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่แปด สิบเอ็ด สิบห้าแล้วก็สิบหกนะคะ ต่อมากองที่สองเดี๋ยวเรามาดูกัน เสือน้อยกับข้อพินิจได้ว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่และเขาคิดถึงคุณเรื่องอะไรนะจ๊ะตรวจสอบความสัมพันธ์หน่อยซิว่า นะเคยสร้างความสัมพันธ์กันแบบไหนนะ Keep an open mind กองนี้คือแบบ เหมือน กำลังมองหารักแท้นะคะยังไม่เปิดใจยังไม่มีความไว้ใจเชื่อใจใครเลยแต่เร็วๆนี้จะมีใครสักคนหนึ่งนะผ่านเข้าในเข้ามาในชีวิตแล้วก็เป็น soulmate เป็นเนื้อคู่ของคุณด้วยนะคะ แล้วก็ deception ระวังในเรื่องของการที่แบบเหมือนรักแล้วก็ชอบเขาแต่ทำเป็นไม่รักไม่ชอบเขาหรือว่าไปเจอคนที่แบบ อาจจะเหมือนแกล้งรักคุณนะแต่จริงๆไม่ได้รักคุณหรือว่ารักคุณแต่แกล้งไม่รักคุณอารมณ์นี้ก็ได้สังเกตดูดีๆนะคะมาดูซิว่า เขาคนนั้นเป็นใคร นะเขาคนที่คิดถึงคุณเขาเป็นใคร เขาและคุณเคยเป็นใครนะคะในชีวิตของกันและกัน โอ้ King of Wands in Reverse นะคะเขาเคยเข้ามาหาคุณอ่ะ เขาเคยเหมือนกับ เข้ามาคุยกับคุณนะคะทักข้อความมาหาคุณอย่างเงี้ยนะเคยสานสัมพันธ์กันแล้วก็หายไป แต่ตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าเออไม่รู้ก็หายไปไหนไปทำงานหรือเปล่านะคะ หรือว่าเขามีภาระหน้าที่จะต้องรับผิดชอบนะคะมีครอบครัวมีคนรักเก่าเนี่ยมีลูกเหมือนมีลูกติดเลยอะนะเหมือนพ่อม่ายแม่ม่ายที่มีลูกติด นะก็เลยไป เอ่อสนใจในเรื่องของ การเงินการงานเป็นพิเศษหรือว่านะคะยังอยู่ในช่วงของวัยเรียนอยู่แต่ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมใช่ไหมไม่น่าจะยุ่งนะน่าจะเป็นวัยทำงานมากกว่านะคะก่อนนี้ หรือชาริออต เขาก็น่าจะไป วางแผนในเรื่องของ อืม ความรู้สึกอะไรบางอย่างนะคะคนคนนี้เหมือนหายไป เพื่อที่จะไปคิดไปทบทวนไปวางแผนชีวิตการแต่งงานหรือว่าการที่จะเข้าหาใครสักคนหนึ่งนะคะคือไม่กล้าเข้าหาไม่กล้าจีบไม่กล้าคุยเหมือนเหมือนคนที่เขาคิดถึงเหมือนเขาอยากจะไปจีบ นะคะเคยมีความเป็นเพื่อนนะสมัยเรียนสมัยเด็กเป็นรักแรกสมัยเด็กสมัยเรียน หรือว่าเป็นเพื่อนกันในห้องห้องเดียวกันอะชั้นเรียนเดียวกันเนี่ยหรือว่าเคยเจอเออเคยเป็นรักแรกกันสมัยเด็กสมัยเรียนก็ได้แล้วก็มาเจอกันตอนช่วง ช่วงตอนโตก็ได้นะคะ ช่วงที่แบบเออผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาแล้วนะเออไปแต่งงานกันแล้วนะเป็นพ่อไม้เป็นแม่แล้วก็มาเจอกันอารมณ์เนี้ย คือเหมือนเขารักเขาชอบใครสักคนหนึ่งแต่เขาไม่กล้าจีบอะ ด้วยมีความที่แบบมีความแตกต่างที่อยู่ที่อาศัยเนี่ยนะคะแตกต่างในเอออาชีพการงานนะคะก็เลยคิดว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันเหมือนเป็นไปไม่ได้เลย เนาะแล้วก็ยังมีเรื่องของภาระ นะผูกพันเก่าๆอีกนะลูกติดเก่านะภรรยาเก่าสามีเก่าอะไรเงี้ยนะคะ คือยังไม่เคลียร์ก็ได้นะคะมาดูซิว่าพลังงานของเขาคนนี้โสดไหมเอ่ย เหมือนเขารักใครชอบใครคนนั้นอะนะคะ แต่เขาไม่กล้าจีบ เพราะว่าอะไร โอ้ย The Empress นะคะ เห็นไหมคนคนนั้นน่าจะเป็นคนที่แบบ เหมือนเขาชอบชอบมากอะนะเป็นคนสวยเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนที่แบบสเปคเขาเลยแต่ด้วยความที่ความรักตรงเนี้ยมันมาผิดเวลาไงนะคะผิดเวลาเพราะอะไรผิดเวลาเพราะว่าเขาอาจจะมีในเรื่องของ เอ่อภาระหน้าที่นะคะครอบครัวเก่าภรรยาเก่านะคะความสัมพันธ์นี้ก็เลยเหมือนกับว่า พัฒนาไปไม่ได้ได้เพียงแค่รอ และเพียงแค่รอในเรื่องของการที่แบบจบความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าเป็น third party อะเนาะ นะคะ เออเขาก็น่าจะ มีครอบครัวของเขาอยู่ หรือว่าคนคนนี้กับคุณคือมาแอบคบแอบคุยแอบแชทแล้วเขาก็โกหกคุณ ว่าเขาโสดเขาไม่มีใครก็ได้แต่จริงๆแล้วเขาก็ยังมีครอบครัวเก่าความสัมพันธ์เก่าอยู่นะคะอืมแต่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือแบบยังคิดถึงคุณอยู่นะ ยังชอบคุณอยู่นะนะยังรู้สึกดีอ่ะคุณอาจจะเป็นรักแรกของเขาก็ได้ซึ่งเขาลืมไม่ได้เลยนะคะแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะไปต่อได้นี่สินะเหมือนกับว่ารักผิดเวลามันเป็นธรรมดาฮ่าฮ่า เอาอีกแล้วนะเพลงนี้ ใช้ได้ตลอดกาล มาดูซิว่า เขาคิดจะทำอย่างไรกับคุณนะคะเขาคิดจะทำอย่างไรคุณ โอ้คิดอยากจะคุยอะนะคิดอยากจะตกลงคิดอยากจะ เหมือนกับสื่อสารหรือว่าอธิบายอะไรบางอย่างนะคะอยากจะให้คุณรอหรือว่าอยากจะให้คุณเหมือนกับอย่าเพิ่งเสียอกเสียใจอย่าเพิ่งคิดมากไป เพราะว่าโอกาสที่เขา นะจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเนี่ยนะคะโอกาสที่เขาจะเลิกจะหย่านะจากความสัมพันธ์เก่ามีแน่นอนแต่ตอนนี้คือแบบ มันไม่ทำทำอะไรไม่ได้นะคะเพราะว่า The High Priestess มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ แอบรู้สึกนะแอบคิดถึงแอบรักคุณอยู่ในใจนะคะแต่ น่าจะเป็นการที่แบบตัวเขาอะนะคะยังลืมคุณไม่ได้คุณอาจจะเคยเป็นคนที่เขารักเขาชอบมากๆ ก็ได้แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาบอกว่าเขาโสดนะ คือมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ ตัวคุณกับตัวเขาที่แบบมาเจอกันในช่วงเวลาที่มันผิดอะนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่า เออ พอระยะเวลามันผ่านไปตัวเขาน่าจะเหมือนกับ มีการ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ตัวเขาชัดเจนมากขึ้น นะก็คือความโสดนี่แหละนะคะหกดาบเนี่ยมันเป็นการที่แบบ แสดงออกถึงการที่ตัวเขา แม้เขาจะมีครอบครัวมีความสัมพันธ์เก่าเนี่ยนะคะแต่เขาก็โสดนะเขาก็ไม่มีใครนะเขาไม่ได้กลับไปหาคนเก่านะคะ คือความรักครั้งเก่าเนี่ยมันเป็นอดีตไปแล้วนะคะแต่เขายังมีเรื่องของพันธะต่างๆมีเรื่องของความรับผิดชอบนะคะลูกติดจากภรรยาเก่าก็ได้อารมณ์นี้นะคะเออก็เลยเหมือนกับว่า เขาอาจจะเหมือนกับโสดนะแต่ว่าโสดไม่สนิทนะคะก็ไม่รู้ว่าความรักความสัมพันธ์อนาคตของคุณและเขาจะเป็นยังไงดูซิ เขาจะทำอะไรให้คุณเชื่อใจไว้ใจเนี่ย โอ้ Queen of Cup นะคะคือความรู้สึกของเขารักคุณแล้วก็คิดถึงคุณนะคะ แล้วก็ก็มีการนั่งสมาธิ <laughs> ส่งพลังงานของเขา นะมาถึงคุณด้วยนะคะ และยังเหมือนกับว่า อดีตที่ผ่านมาเนี่ย ด้วยความใจร้อนของเขาหรือว่าด้วยความใจร้อนของใครสักคนหนึ่งนะที่มีการที่แบบ เหมือนเสียใจหรือว่ากลัวเสียใจอะไรเงี้ยนะก็เลยเหมือน ตัดสินใจ เดินออกจากความสัมพันธ์อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่แบบเห็นเขาเฉยเห็นเขาไม่พัฒนาอะไรเลยเห็นเขาไม่สนใจอย่างเงี้ยนะคะคุณก็เลยคิดว่าเขายังอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบเป็นครอบครัวอยู่นะคะกองนี้คือเหมือนรีบร้อนออกมาเลยอะนะพอเขาหันกลับมาอ้าวไม่มีคุณซะแล้วนะคุณก็คิดคุณก็เข้าใจว่าเอ้ยเขาคงจะกลับไปคืนดีกับครอบครัวเก่ากลับไปเหมือนกับไปอยู่เป็นครอบครัวมีความสุขแล้วมั้งอารมณ์นี้นะคะแต่คิดว่ากองนี้เขายังเหมือนยังรักคุณยังรอคุณอยู่นะคะเออคนคนนี้แหละเหมือนเขายังยังมีความรู้สึกคิดถึงคุณผูกพันกับคุณนะคะ ไม่รู้ว่าแนวโน้มอนาคตความรักจะเป็นอย่างไรสรุปว่าเขาโสดไหมเนี่ย เหมือนโสดแต่ไม่โสดอะ True Love เป็นรักแท้นะคะเขาบอกว่าเออรักแท้ ถ้าหากคุณรอนะคะก็ไม่รู้ว่าจะให้รออีกนานแค่ไหนบางคนท่านก็รอหลายปีแล้ว <laughs> wedding มันมันมีการแต่งงานกันด้วยนะนะมีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้แต่งงานกันนะมีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้มาเจอกันอีกนะเขาจะสร้างความมั่นอกมั่นใจกับคุณอะ อดีตนะเป็นพฤติกรรมอดีตที่เขาอาจจะไม่สนใจไม่แคร์คุณอดีตอาจจะทำให้คุณเหมือนกับว่าไม่ได้ คาดหวังนะกับความรักครั้งนี้นะคุณอาจจะถอยออกมาแล้วในช่วงเวลาที่เขาเมินเฉยหรือว่าเขาบอกว่าไม่พร้อมอะไรเงี้ยนะกรณีก็เลยเหมือนกับว่าเออฉันไปดีกว่านะคะแต่ อนาคตข้างหน้ามองว่าคนคนนี้จะกลับมา ทำอะไรที่มัน เหมือนกับว่าคุณอาจจะไม่เชื่อก็ได้ว่าเขาคนนี้จะรักคุณจริงๆนะคะมาดูสิว่าลัคนาราศีของคุณและเขาว่าเป็นคุณชาวใต้ราศีใด เลโอราศีสิงห์ชาวไฟ Water ชาวน้ำมีกรกฎพิจิกนะคะโทรัสราศีพฤษภราศีตุลแล้วก็เอิร์ธธาตุดินพฤษภกันมังกรวันที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่ สอง ห้า ยี่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบหกนะคะ สวัสดีค่ะกองที่สามคุณมาน้อยเขาก็พี่ได้ที่ว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่เขาคิดถึงคุณเรื่องอะไรจ๊ะ มาดูซิว่าความสัมพันธ์คุณและเขาเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์นะคะของคนที่เขาคิดถึงคุณนะคุณและเขามีความสัมพันธ์อะไรกันจ๊ะเขาคนนั้นเป็นใคร สองดาบ เขาอยู่ในช่วงของการที่กำลังจะตัดสินใจ นะคะกับการเริ่มต้นครั้งใหม่กับการที่จะติดต่อไปหาใครสักคนหนึ่งแต่ก็มีความไม่มั่นใจนะว่าคนที่เขาจะติดต่อไปเนี่ย จะยังอยู่หรือเปล่าจะยังรักเขาหรือเปล่าจะยังอยากจะคุยกับเขาหรือเปล่าจะยังสนใจเขาหรือเปล่าเพราะว่ามันมีเรื่องของระยะทางความห่างไกลมีเรื่องของการที่แบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปโฟกัสที่ตัวเองไปสนใจชีวิตตัวเองนะคะหรือว่าเงียบๆนิ่งๆนะคะมีการรอตัวคุณก็น่าจะมีการส่องมีการรอเขาอะนะคะแต่คุณก็ น่าจะเหมือนกับว่ามีความรักแล้วก็รู้สึกดีผูกพันกับเขาอยู่นะมีความคาดหวังอยู่แต่ก็ไม่กล้าที่จะแสดงออกนะคะมากไปกว่านี้เพราะว่าไม่มั่นใจไงเพราะคนคนนี้นิ่งมากนะคะเขาส่องดูคุณเขาสนใจคุณตัวตัวคุณก็อาจจะส่องดูเขาบ้างเป็นบางครั้งมาดูซิว่านะคะ เขาคิดถึงคุณเรื่องอะไรคือต่างคนก็ต่างส่องน่าจะเป็นคนที่แบบคนที่เคยคุยกันเคยสานสัมพันธ์กันนะคะเออคุยกันผ่านโซเชียลออนไลน์อย่างเงี้ย เขาคิดถึงคุณเรื่องอะไรจ้ามาดูสิ โอ้คิดอยากจะมาหาคิดจะมาเจอคิดจะส่งข้อความมาเพราะว่า คิดอยากจะขอเป็นแฟนนะเออขอจีบขอสานสัมพันธ์อะไรเงี้ยนะแต่ด้วยความที่แบบกำลังนั่งคิดนอนคิดอยู่อ่ะมันเป็นเพียงแค่ความคิดไงก็ยังไม่ได้ติดต่อกลับมานะหรือว่ายังไม่ได้ส่งข้อความมาเลย แต่ด้วยความที่ตัวเขาเนี่ย เหมือน มีการรอคอยหรือว่าตัวคุณอาจจะรอนานแล้วนะคะกับพลังงานของคนคนนี้หรือว่าคุณกับเขาไม่ได้คุยกันนานแล้วนะคะแต่ความรู้สึกผูกพันมันก็ยังอยู่อะนะคะแล้วก็ความรักของคุณและเขามันเหมือนกับ คิดว่าเป็นไปไม่ได้ด้วยนะบางคนท่านครอบครัวอยู่กับชาวต่างชาติคนต่างไกลคนต่างประเทศนะคะคนที่มีอายุน้อยกว่าเนี่ยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันอาจจะเป็นเพียงความลุ่มหลงอะไรหรือเปล่ายังไม่มั่นใจเลยนะคะฐานะการเงินการงานยังไม่มีความมั่นคงยังเรียนไม่จบอารมณ์เนี้ยหรือว่ายังไม่พร้อมกับการสร้างครอบครัวก็ไม่มั่นใจว่าความรักครั้งนี้ถ้าแบบจะมาเจอกันมาเป็นแฟนกันมาอยู่ด้วยกันเนี้ย มันจะอยู่ด้วยกันไหมมันจะมีความสุขได้ไหมนะแบบจะอยู่ด้วยกันแบบเป็นแฟนหรือว่าเหมือนกลับมาสานต่อความสัมพันธ์ความรู้สึกดีๆมันจะกลับมาอีกไหมอารมณ์นี้นะคะมาดูซิว่าเขาจะทำอะไรไหม นะคะ ความรักความสัมพันธ์ โอ้ยยังนิ่งยังเงียบอยู่เลยอะนะคะ ยังเหมือนกับว่าอยู่ในถ้ำอยู่เลย ความรู้สึกของเขาเหมือนเหมือนมีอีโก้นะเหมือนมีในเรื่องของกำแพงเหมือนมีในเรื่องของการที่เขาพยายามจะ move on จากคุณนะ พยายามที่จะเลิกคิดนะพยายามจะข่มจิตข่มใจว่าไม่ได้ไม่ได้นะคะไม่ใช่หรอกไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกนะมันคือความหลงแหละนะอารมณ์นี้นะคะหลงมาห้าหกปีแล้ว <laughs> บางคนท่านนะหรือว่าบางคนบางท่านคือหลงมาสองสามปีแหละนะคะมีความรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้อยู่นั่นแหละปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองนะว่าไม่ได้รักไม่ได้ชอบคุณหรอกนะคะแต่ลืมคุณไม่ได้อะนะคือรอรอโอกาสที่แบบจะมาสานสัมพันธ์รอโอกาสหรือว่ารอพรหมลิขิตก็ได้นะหวังว่าพรหมลิขิตจะนำมาให้คุณเขามาเจอกันอารมณ์นี้นะคะแต่ก็คือพอไม่มันไม่ได้คุยกันอะนะพรหมลิขิตที่ไหนอะจะมาช่วยได้นะคะคือคุณสองคนไม่คุยกันอะแต่มีความรู้สึกดีๆต่อกันนะมีความรักมีความผูกพันกันอะนะน่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทนไม่ไหวอะนะจะติดต่อพูดคุยมาหาผ่านโซเชียลออนไลน์ นะคะแนวโน้มอนาคตก็คือ ความรักต่อจากนี้เป็นต้นไป จะเป็นอย่างไรในอนาคต อนาคตจะเป็นอย่างไรจ้า โอ้สิบถ้วยไปเลยจ้านะ การกลับมาคืนดีอะนะคะการกลับมาพูดมาคุยการกลับมาวกวนมาเจอกันนะคะการกลับมาสู่นะคะ เส้นทางความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคุณกับเขาจะได้กลับมาเจอกันจะได้กลับมาเหมือนกับมาพูดมาคุยมาอธิบาย นะคะกลับมารักมาชอบเพราะว่าคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันไง คือห่างกันไปไปคุยกับใครก็ไม่ได้นะคะก็ไม่ใช่เนื้อคู่นี้นะนะ มาสร้างความสุขให้กับกัน นะคะการกลับมาครั้งนี้คือการมาสร้างครอบครัวความอบอุ่นความสุขให้แก่กันมาดูแลใจกันมาเหมือนกับมาช่วยกันสร้างมาช่วยกันเหมือนกับ ปลูกต้นรักนะคะให้ผลิดอกออกผลอารมณ์นี้นะคะเป็นการตัดสินใจของเขาเลยแหละว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปเขาจะไม่ยอมอยู่คนเดียวอีกแล้วนะคะเขาจะไม่เหมือนกับไปคุยกับคนอื่นแล้วนะคนอื่นเขาจะตัดจบหมดเลยนะหรือถ้าหากเขามีกิจกรรมอย่างอื่นนะเขาจะไม่สนใจแล้วนะตอนนี้คือเขาสนใจเพียงแค่ว่าเขาอยากมีคุณในชีวิตแค่นั้นเองนะคะ พลังงานคล้ายๆกันเนาะกับคนที่แบบ เหมือนตัวคุณตัวเขานะคะเหมือนเป็นพลังงานของคนเก่าๆที่เคยคุยเคยแชร์กันอารมณ์เนี้ยนะคะ ลัคนาราศีคุณและเขาว่าเป็นกลุ่มชาวธาตุราศีใด แอร์ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ไฟชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู จูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะแล้วก็แคปริคอนราศีมังกรชาวธาตุดินวันที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่สิบ สิบแปด ยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบห้านะจ๊ะ กองที่สี่นะคะคุณยีราฟกดเข้าไปได้ด้วยว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่เขาคิดถึงคุณเรื่องอะไรนะคะมาดูพลังงานของเขาคนนั้นซิว่าเขาเป็นใคร ความสัมพันธ์คุณและเขาเป็นอะไรกันจ๊ะ กองนี้ พลังงานเหมือนคล้ายๆกัน ถ้าทำแรนดอมก็คงจะเป็นเรื่องราวความรักของใครสักคนหนึ่งนะ มาดูซิว่าเขาเป็นใครนะคะคนคน คนที่เขาคิดถึงคุณเนี่ยนะคะเขาเป็นใคร Princess of Swords นะเป็นผู้หญิงดุผู้ชายดุเลยแหละเป็นคนที่มีอีโก้เป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจนะคะรักเกียรติแล้วก็รักศักดิ์ศรีเป็นคนที่แบบ เออนะคะ ถ้าแบบว่า เออคุณนะไปทำร้ายจิตใจเขาหรือว่าทำให้เขาเสียหน้าอะไรเงี้ยนะคนคนนี้ก็เหมือนกับเออฉันไม่สนก็ได้ นะไม่เห็นจะสนใจเลยนะฉันก็โปรไฟล์ดีมีเสน่ห์นะคะไปมองหาคนอื่นก็ได้นะไปทำสิ่งอื่นก็ได้คนนี้เหมือนโกรธเหมือนงอนคุณเลยนะที่แบบคุณอาจจะนิ่งๆเฉยๆนะคุณอาจจะไม่คุยคุณทำเป็นไม่สนใจเขาอารมณ์เนี่ยนะแล้วเขาก็หายเงียบไป นะเขาก็ไปทำสิ่งอื่นไปสนใจสิ่งอื่นไปโฟกัสชีวิตของตัวเอง นะการที่เขาหันไปโฟกัสชีวิตตัวเองไปสนใจสิ่งอื่นเนี่ยก็เพราะว่าอะไรเขาอยากจะ รู้ว่าตัวเขาเนี่ยจริงๆแล้วคือแบบ คือต้องการมีความรักจริงหรือเปล่า หรือว่ายังมีในเรื่องของภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะอาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายเป็นคนที่สามารถดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะมีอีโก้นิดนึงนะโปรไฟล์ดีมีเสน่ห์ นะเหมือนเขาอกหักผิดหวังเสียใจหรือว่าเป็นคนที่แบบเหมือนเจอความเจ็บปวดมาผ่านความเจ็บปวดมาแล้วเพียงแค่เหมือนกับว่าโดนหักหน้านะโดนไม่ตอบแชทนิดหน่อยนะก็อาจจะเหมือนกับว่าเออไม่เห็นจะเป็นไรเลย นะคะฉันหายไปก่อนดีกว่า <laughs> ฉันจะได้ไม่ต้องหน้าแตกอารมณ์เนี้ยนะคะ คือพฤติกรรมของคนคนนี้เหมือนกับว่า คือตัวคุณอาจจะไม่พร้อมยังมีความรักกับเขานะคะก็เลยทำให้ คนคนนี้ เหมือนไปโฟกัสที่ตัวเขาเองอะเห็นคุณไม่คุยกับเขาใช่ไหม มาดูสิว่านะเขาผู้หญิงผู้ชายคนนี้เขาคิดถึงคุณเรื่องอะไรจ๊ะ เห็นไหมพลังงานฝ่ายหญิงออกมาแล้ว เขาคิดถึงคุณเรื่องอะไร Prince of Swords นะมีความโกรธโกรธมีความโมโหอยู่นะมีความบึ้งบึ้งมีความที่แบบมีการสร้างกำแพง อย่าเข้ามานะ ถ้าเธอไม่จริงใจนะคะฉันไม่ฉันไม่อยากจะเจ็บปวดอีกแล้ว อารมณ์เนี้ยแต่มีความรู้สึกที่แบบเหมือนคิดถึงคุณอะอารมณ์นี้นะคะ การที่ตัวเขาหรือว่าเธอคนนี้นะคะ เดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไป เพราะว่าเป็นการที่พยายามจะปกป้องตัวเองนะคะ ไม่ให้รู้สึกเจ็บปวดจากความรัก พยายามนิ่งนะพยายามเฉย แม้จะรัก แม้จะคิดถึงมากแค่ไหน แม้อยากจะคุยมากแค่ไหน แต่ก็พยายามที่จะเหมือนกับ balance อะคือแบบด้วยความรักแล้วก็รู้สึกดีอะคือแบบก็เหมือนกับ เออ ในเมื่อเขาไม่รักเรานะเราก็ไปโฟกัสตัวเอง เราไปรักตัวเองดีกว่าเนาะนะแล้วก็คนคนนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่เก็บอารมณ์เก่งเก็บอาการเก่งด้วยนะเป็นคนที่รักตัวเองด้วย เป็นคนที่แบบหาเงินเก่ง เป็น The Empress อะนะคะ เป็นผู้หญิงแกร่งอะนะคะ แล้วเวลามีความรักก็สามารถจะ balance ความรู้สึกของตัวเองได้ อยู่ได้ด้วยตัวเองนะอาจจะเคยอกหักผิดหวังเสียใจมา หรือว่ามีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบมากมาย ก็เลยไม่อยากจะคิดเรื่องความรัก ถามว่าอยากจะมีไหมอยากจะมี แต่ว่าความรักที่อยากจะมีก็เหมือนว่าอยากจะได้ความรักที่มีความสุขนะคะ ก็เลยพยายามที่อยากปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองว่า เออ ในเมื่อเขาไม่สนใจเรา เราก็ไม่ต้องไปสนใจเขา ไปโฟกัสที่ตัวเองดีกว่า ไปพัฒนาตัวเองดีกว่า ไปหาเงินดีกว่านะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าเธออาจจะนิ่งอาจจะเฉยใส่คุณ แต่เธอก็มีความรู้สึกรักแล้วก็คิดถึงคุณอยู่นะคะ แต่สถานะของคุณและเขาก็เหมือนเหมือนสามารถที่จะคุยกันได้นะ เหมือนเป็นเพื่อนกันในโซเชียลนะคะ คือต่างคนก็ต่างส่องกันอะนะส่องกันแล้วก็เฉยอารมณ์เนี้ย แต่มีความรักมีความชอบต่อกันมาดูซิว่าแนวโน้มอนาคตของคุณและเขา จะได้สานสัมพันธ์กันไหมเอ่ย จะหันมาคุยกันไหม จะหันมาเคลียร์มาตกลงกันไหมนะคะ นี่เป็นพลังงานฝ่ายหญิงนะคะ โอ้ยนะ มันมีความรักกันเต็มเปี่ยมเต็มล้นในหัวใจอ่ะ มันมีความเศร้าใจ ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะ เออ มันไม่มีความสุขหรอกชีวิตนี้นะ ตัวคุณตัวเขาก็ต้องลดอีโก้ลดดาบแหละนะ ฝ่ายหญิงงอนนิดงอนนะคะ ฝ่ายชายก็แบบไปงอนนิดหน่อยก็ได้นะ ส่งข้อความไปเออ จะได้มีความรู้สึกแบบเห็นไหมนะ ดูสิ รู้สึกว่าฝ่ายหญิงจะมีความอ่อนข้อให้อยู่นะ แต่อาจจะเป็นตัวคุณ ถ้าแบบคุณเป็นฝ่ายชายเงี้ย คุณนิ่งเกินไปเงี้ย คุณไม่แสดงออกเหมือนคุณสนใจเขาอย่างเงี้ยนะ ก็เลยทำให้เขาคนนั้นคิดว่าตัวคุณไม่ได้รักไม่ได้ชอบ หรือว่าคุณมีคนอื่นก็ได้นะคะ คุณนิ่งอย่างเงี้ยนะคะ คือถ้าแบบนิ่งมาก็นิ่งกลับ ก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สมรักสมหวังนะ ดูสิ The Strength นะก็พยายามอดทนอดกลั้นเก็บอาการเก็บความรู้สึกนะ ความอยากอยากสานสัมพันธ์กัน อยากผูกมิตรไมตรีจิตต่อกันเนี่ยนะคะ คือแบบรักกันแต่ทำเป็นเมินเฉยอ่ะ เออ งั้นก็ไม่ต้องมีความสุขกันแล้วกันนะกองนี้นะคะ ถ้าอย่าบอกอะไร อย่าบอกอะไรกองนี้นะคะ หรือว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายที่มาเลือกกองนี้นะ คุณเป็นผู้ชายคุณก็ต้องแบบ เออ ก็ลดอีโก้ไง อะไรที่เคยทำไม่ดีอ่ะ อะไรที่เคยแบบทำตัวไม่ชัดเจนนะคะ ไม่น่ารักนะ ทำตัวแบบหลบๆซ่อนๆนะ คุยหลายๆคนอะไรเงี้ยนะ ความเจ้าชู้อย่างเงี้ยนะคะ ก็เปลี่ยนซะ เปลี่ยนเป็นความชัดเจน ถ้าอยากได้ความรักที่ดีนะ เปลี่ยนพฤติกรรมด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณกับเขาคือแบบมันกำลังจะสิ้นสุดของการที่รอการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ หมดเวรหมดกรรมกันแล้ว หมดเวรหมดกรรมในเรื่องของรักสามเศร้าแล้ว ถ้ามีปัญหานะ บุคคลอื่นอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะเหมือนกับไปโฟกัสคนอื่น ไปโฟกัสสิ่งอื่นนะคะ คุณไม่ได้โฟกัสเนื้อคู่ของคุณก็ได้กอนนี้นะ สุดท้ายแล้วคุณกับเขานะ พอมันมีในเรื่องของการที่พิสูจน์ความรักกันอ่ะ การกลับมาครั้งใหม่เนี่ย เป็นการพิสูจน์ได้ว่า เฮ้ย คุณยังรักเขาอยู่ คุณยังมีใจให้กับเขาอยู่นะ คุณนะ เป็นคนที่แบบมั่นคงต่อความรักที่มีต่อเขาอารมณ์เนี่ย ก็จะทำให้ความรักของคุณและเขาคือมันผูกพันกันนะคะ ตัดกันไม่ขาดหรอกกองนี้ เรามาดูลัคนาราศีคุณและเขาว่าเป็นกุญแจได้ใดราศีใด จะคุยก็คุยนะ เออ แม่คุณคนที่คนในพูดจะตอนหนามชาวตนามพลูโตจะได้ลมมิถุนตุกุมนะ จะรีบไปไหนจะรีบไปไหนนะพักเดียวหนึ่งก็ซีเออวิโก้ราศีกันจารินวันที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่สิบเอ็ด หก สิบห้า แล้วก็ยี่สิบสองนะคะ คือมีความเร่งรีบ ว่าจะทำสองคลิปไม่ทันแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ฟังคลิปแล้วก็ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทาง เป็นแนวทาง ถ้าหากอยากจะดูดวงชะตาส่วนตัวดูดวงชะตาส่วนตัวนะคะ ทักลิงก์ทักไลน์เข้ามาเนาะนะคะ เดี๋ยวจะจัดคิวหาคิวให้เนาะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ